ครับสวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู้ผู้สู้คนนะครับพ่อผมคือเก่านะครับเชฟนกแก้วสายฟู้ดการกินเพื่อเห็นในใจนะครับ มากับช่องแรปเปอร์การเกษตรนะครับเมื่อนี้กับวันที่ห้าเมษายนนะครับ ก็ออกมาซองเบิงให้เบิงน้านะครับ คือเก่านะครับพี่น้อง ก่อนที่พ่อแม่พี่น้องนะครับสิรับชมคลิปนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับในช่องแรปเปอร์การเกษตรเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจดีๆนะครับให้กับผมเฮ็ดคลิปดีๆมาฝากพี่ฝากน้องนะครับ มื้อนี้กับพาพี่พาน้องนะครับ มาซองเบิ่งเขานะครับซีพีตองแปดอันนี้เป็นน้านอกนะครับ อายุกะเก้าสิบห้ามือพอดีนะครับ เขาก็เริ่ม ใหญ่ลักมองแล้วครับนี่ครับซีพีตองแปดเก้าสิบห้ามืออันนี้ ให้ทั้งลุมนะครับ ให้ติดคล้องนี่ครับนี่ ติดคล้องนะครับ เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องยางเบิ่งนะครับนี่ครับ ให้ติดคล้องนะครับซีพีตองแปด อายุ เก้าสิบห้ามือนะครับเราสิพาไปเบิ่งทั้งเทิงนะครับนี่ครับพี่น้อง เขากำลังใหญ่ลักมองนะครับ กำลังออกห่วงนะครับกำลังสิกลมพี่น้องเบิ้ง แต่สะอ่อนนะครับ เบิ้งมีเต่าห่วงยาวๆมีเต่าห่วงใหญ่ๆนะครับ พี่น้อง นี่นะครับ หญ้าบ่มีเพราะเส้นนะครับนี่ครับ สูตรกำจัดหญ้าของแรปเปอร์การเกษตรนะครับ ถือว่าได้ผลนะครับ ฉีดนะครับ คุ้มขานะครับ หลังว่านเขาได้มือหนึ่งถึงสองมือนะครับ ก็ฉีดคุ้มขานะครับ สารที่ใส่ก็เป็นสารนะครับ เพทิลาคอนะครับผสมกับสาร พีนอกซูแลมนะครับบอสันกับผสมขัน ไพเลบินซอกแซมก็ได้นะครับ แล้วแต่พ่อแม่พี่น้องนะผสมบีทไพเลแบกก็ได้นะครับ แต่ว่าขอให้เน้นเป็น เพทิลาคอนะครับ เพราะว่าน้ำค่อยท่วมยอดเขาได้นะครับ ยอดเขานะครับเบิ่งพี่น้อง เออ หญ้าบ่มีพอเส้นพี่น้อง มีแต่เขาไอ้ต้อยพุ่นนะพี่น้อง พุ่นนะ ซีพี ตองแปดนะครับ อายุเก้าสิบมือพอดีนะครับ เพราะว่า เริ่มเอาเขาลงน้ำกับวันที่หนึ่งนะครับวันวันที่หนึ่งนะครับนี่ครับหนึ่งมกราสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ เมื่อนี้ก็ เก้าสิบห้ามือพอดีพอดีนะครับ อายุครบร้อยมือกับสิมาฉีดหับห่วงคือเก่านะครับ อันนี้ฉีดหับท้องไว้ละพี่น้องเบิ่ง ดูนะมีแต่สะอ่อนว่าพี่น้อง เขานะครับ ความหวังนะครับไลละตันนะครับ สิได้บ่ได้บ่จักนะครับ พี่น้อง พูดนะ โอ้ยสวรรค์ให้พี่น้อง เบิ่ง มีแต่ห่วงยาวๆมีแต่ห่วงใหญ่ๆนะครับพูดนะ กำลัง สลัดเกสรนะครับ จังหน่อยเป็นน้ำนมแล้วก็สีมาฉีด หับห่วงนะครับ คุณนะครับเดี๋ยวสิพาพี่พาน้องย่างขึ้นไปพูนทางเทิงคุณเห็นบ่พี่น้อง ทางเทิงหวานสีงามหรือทางลุมบอนะครับ เดี๋ยวห้องไปเบิ่งทางเทิงนะครับแต่ว่าทางลุมนี่ได้การอยู่นะครับนะ โอ้ย จบขนาดเลยนะครับ ซีพีตองแปดนะครับ นี่ครับคันเฮาใส่ปุ๋ย ถึกที่ถึกเวลานะครับ ป้องกันโรคพืชป้องกันศัตรูพืชได้ดีเขาเฮาก็สิออกมาแบบนี้นะครับก็สิออกมางามนะครับพี่น้อง อันนี้ฉีด ป้องกันนะครับกำจัดเชื้อราไปละรอบหนึ่งแล้วนะครับ รอบที่สองนี่ก็สิฉีดอีกนะครับนี่ครับพี่น้อง เอา เบิง เขา ห่วงเงาขนาดพี่น้อง ซีพีตองแปดนะครับ คุณนะ แน่นเยียดไปบัดนะครับเดี๋ยวสิพาพี่พาน้องย่างขึ้นไป เบิ้งดังเทิงนะครับว่ามันสีงามคือทางลุมบอนะครับ เดี๋ยวพาพี่พาน้องย่างขึ้นไปเบิ้งทางเทิงกันเลยนะครับ ไปเบิ้งกันเลยครับ นี่นะครับพาพี่พาน้องมาเบิ้งให้ทั้งเทิงนะครับนั่น จากทั้งลุมนะครับขึ้นมาทั้งเทิงบาทนี่ นี่ครับทั้งเทิงพี่ เออทั้งเทิงก็ได้เพิ่งพี่น้อง ซีพีตองแปด นะครับ เข้าสิบหามือนะครับเห็นบ่คันเขา จัดการดีนะครับทุกอย่างมันเกิดสีออกมาดีนะครับพี่น้องพูดนะ เพิ่ง เออพูดนะพี่น้อง เขา อายุเก้าสิบห้ามือนะครับยังไม่ทันได้สลัดเกสรนะครับกำลังสีกลมนะครับ อีกห้ามือนะครับสีมาฉีด หำห่วงนะครับ หำห่วงกับสูตรเก่านะครับ ในการฉีดหำห่วงพี่น้องพูดนะ เปิดอันนี้ทางถนนนะครับ ทางถนนบอกคนมาเกี่ยวหญ้าไปง้อกินอยู่ครับผมก็ไม่ได้มาตัดนะครับ พูดนะ เปิดพี่น้องเบิ่ง เป็นตาสะอ่อนบ่พี่น้อง ซีพีตองแปดนะครับ พูดนะ เก้าสิบห้ามือ หญ้าบ่มีพอเส้นพี่น้อง มีแต่เข่าล้วนๆนะครับ นี่นะครับ พูดนะ ปาด เป็นตาสะอ่อนให้ พูดนะพี่น้อง เบิ่ง นี่แต่ห่วงยาวๆนะครับ มีแต่ห่วงใหญ่ๆนะครับพี่น้อง สำหรับเข่าซีพีตองแปดนะครับเป็นข้าวเหนียวหอมนะครับพี่น้อง สามารถ หนึ่งกินได้นะครับ หนึ่งเยอะหนึ่งหลายนะครับคันอุ่นแล้วมันอุ่นไปได้ครับมันเหลวนะครับสำหรับเข่าซีพีตองแปดนะครับ แล้วก็มีกลิ่นหอมนะครับข้าวซีพีตองแปดนะครับมีกลิ่นหอมแล้วก็ เปอร์เซ็นต์ข้าวเวลาเขาสีข้าวต้นออกมานะครับ ข้าวสิเป็นเม็ดงามนะครับเม็ดเรียวยาวนะครับเปลือกบางนะครับเป็นข้าวเปลือกสีเฟืองนะครับ เปลือกบางๆนะครับ นี่ครับ ผลผลิตถือว่าผมคิดว่าสูง สูงกว่าทุกพันนะครับที่เฮ็ดมานะครับสำหรับข้าวเหนียวนะครับมีผมเฮ็ดมาเบิดนะครับ หอมนาคาก็เฮ็ดมาแล้วยังบ่ประทับใจนะครับกขอแม่โจ้สองก็เฮ็ดมาแล้วยังบ่ประทับใจนะครับกขอเศร้าสองก็เฮ็ดมาแล้วยังบ่ประทับใจนะครับกขอสิบก็เฮ็ดมาแล้วยังบ่ประทับใจนะครับ จนมาพ้อนี่ครับ ซีพีตองแปดนี่ครับอันนี้ ประทับใจเลยนะครับนี่ครับพูดนะ พี่น้องเบิ่งเอา เปิดพูดนะ พูดนะพี่น้อง เบิ่งเอารถ นี่ครับ ซีพีตองแปดนะครับ แต่ว่าเขาก็ต้องจัดการดีๆนะครับ ใส่ปุ๋ยถือที่ถือเวลา ป้องกันรักษาโรคเขาให้ดี ป้องกันแมลงให้ดีนะครับ เขากสิตอบสนองห้องสินะครับนี่เห็นบ่พี่น้อง ตอบแทนเขาแบบ เต็มเยียดเลยนะครับคุณนะ ก็คิดว่าน่าจะได้อยู่นะครับ ไล่ละตันนะครับ เบิ้งด้วยตาเป้าก็เลยนะครับ พี่น้อง นี่เบิ้งรถ เอา มีแต่ห่วงยาวๆมีแต่ห่วงใหญ่ๆพี่น้องพูดนะ เบิ้ง ห่วงมันนะครับ ห่วงยาวห่วงใหญ่ดีนะครับ พี่น้องคุณ เปิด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  คนนะพี่น้อง เดี๋ยวสิได้มาฉีดรับห่วงละอีกหามือนะครับ มาฉีดรับห่วงละนี่คุณนะ โอ้ พี่น้องเบิ้ง แต่สะอ่อนให้ห้อนก็ห้อนนะครับ จนสิเป็นโรค heat stroke แล้วนี่ สิเป็นโรคลมแดดแล้วพี่น้องห้อนหลายนะครับคุณนะโอ้ พี่น้องเบิ้ง แต่สะอ่อนบ่ครับ เออ งามสุดกกสุดไปอีหลีพี่น้องคุณนะ ฟังนี่ก็ได้พี่น้อง จนว่าพวกพี่หอดทางคุณนะครับพี่น้อง โอ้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 นี่ครับถือว่าโอเคนะครับสำหรับเขาซีพีตองแปด เอาบัดนี้ก็ขึ้นมาหอด ทั้งทึงแล้วครับคุณยางมาแต่พูนไกลๆพูนเห็นมาต้นไม้ไกลๆพี่น้อง ย่างเป็นกิโลนะครับ น้าแปดไร่นี่ ย่างไปเป็นกิโลนี่ครับเอา สำหรับมื้อนี้ก็ สิขอลา ไปก่อนนะครับพี่น้องฮ้อนหลายนะครับสำหรับมื้อนี้ก็กราบสวัสดีครับ